สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐมา เปิดทุเรียนโชว์นะคะเพิ่งซื้อมาวันนี้แล้วมาชิมให้ดูด้วยนะคะ ไทยรัฐซื้อมาสองกล่องถ้ามันอร่อยก็สามารถไปซื้ออีกได้เพราะว่ายังมีหลายกล่องอยู่เนาะ ลองชิมทุเรียนเดือนไหนเนี่ยเดือนเดือนเก้าค่ะ นะคะก็ยังมีอยู่เนาะไทยรัฐได้มาสองกล่องก็เลยว่าเออกินอาหารเสร็จก็เลย ว่าจะลองมาชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนลูกไทยรัฐก็ มี เขาบอกให้ซื้อสับปะรดค่ะบักนัด เพราะว่าบักนัดมันถูกค่ะแต่มันอร่อยด้วยเมื่อวานซื้อมาแล้วมันลูกบอกว่าอร่อย ราคาก็ไม่แพงด้วยนะสิบห้าบาทเองแต่อร่อยอร่อยนะจะมาโซบักนัดนะบักนัดกับกับงามค่ะ สับปะรด ลูกราคาก็ถูกด้วยนะ แล้วก็ไอ้ที่สำคัญเราจะมาโชว์อันนี้ค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามันอร่อยเว้ย มันทำไมแข็งจังเนี่ย โอ้ยอันนี้นิ่ม สองอันนี้ อันนี้นิ่มอ่ะ อันนี้ท่าจะอร่อย อันนี้แข็งเกินไปสำหรับไทยรัฐแข็งมากๆเลยดู เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่นี่น่าจะโอเคอยู่กล่องนี้ กล่องนี้น่าจะพอดีแต่ดูข้างนอกมันสุกๆเนาะ ทำไม กดจังไหนกับบลงแก ไม่ยังไง เออนี่ได้อยู่นิ่ม เลือกเองนะเนี่ย เออนี่โอเคอยู่ค่ะ ว่าจะซิมมันนิ่มๆให้ดูนะ ทำไมมันดูแข็งๆงงๆเนี่ย นี่เป็นน้ำ เนี่ยค่ะ จะชิมอันไหนดีก่อนนะอันนี้นิ่มๆเนี่ยถ้าเราชอบ ถ้ามันแข็งมันจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวชิมมันแข็ง อันนี้ท่าทางสวย ตัดตรงนี้เนาะ สองกล่อง ถ้าอร่อยลองไปซื้อเพิ่มได้ค่ะ อยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะคะเห็นไหม มากินทุเรียนโซอีกละ อืม ก็อร่อยค่ะ อืม อันนี้พอดีเออ ไม่เละมาก อืม อืม อร่อย อร่อยอยู่ค่ะ กระดาษด้วย ขยับหน่อยขยับหน่อย กินทุเรียนโชว์มาชิมค่ะ อืม อันนี้ใช้ได้เลย อร่อย ไม่สุกมากไม่แข็ง แต่นี่ถ้ามันจะแข็งก่อน เน้นจังไหนมันก็บอกบลงไหม <laughs> ไม่แต่ถ้ารักกินนะคะลูกก็ไม่กิน ลูกกินสับปะรดวันนี้ ผู้บ่าวก็กินสับปะรด เขามากินทุเรียน เดือนเก้า ยังได้อยู่ค่ะ เดือนเก้าก็ยังได้อยู่ ไทรัฐชอบกินทุเรียนอยู่แต่ไม่ชอบกินข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ หมัง กินได้แต่ไม่ได้ชอบข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะ เห็นไหม <laughs> เยอะเยอะกินทุเรียนเอ่อ นั่งกินทุเรียนนั่งชิมเนี่ย เขาคนอื่นเขาสองล้านวิวอะ Thairat สองวิวก็เอาเขาก็ดีใจแล้วเนี่ย <laughs> คนดูสองวิวบ้างสามวิวบ้าง <laughs> ไม่ใช่ปัญหา วิดีโอทัศน์โอ้เยอะเลย เป็นสามสี่ร้อยคนดูเยอะไหมสองวิว <laughs> คนติดตาม สิบกว่าคน <laughs> ก็มี ยี่สิบ จินเหมือนเดิม มาชิมซูซื่อๆค่ะบอกกินอาทิตย์มามาเปิดโชว์ว่ามันดีไหมถ้ามันดีเราไปซื้อได้มันอยู่ใกล้ๆบ้านเราเองเขาเห็นเยอะอยู่วันนี้ ก็จะชิมอันสุกให้ดูด้วยดีไหมคะ มากินนั่นแหละค่ะ ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่อะ หาเงินมาซื้อทุเรียน จะไปซื้อกับข้าว ไปเห็นทุเรียนแล้วยืนตะลึงอยู่ อยากได้เยอะๆอะนะแต่งบประมาณไม่มีนะ น่าสงสาร ลืมตั้งหลายอย่าง ตั้งใจไปซื้อนมข้น ไปยืนดู ทุเรียน ของชอบมันสวยดีไปยืนดูนะ น้องเขาจัดอยู่ จะซื้ออะไรก็ไม่ซื้อนะ จำไม่ได้ว่าซื้ออะไร ต้องกลับไปซื้อใหม่อีก แค่นี้พอแล้วค่ะไม่ต้องเล็มมาก โอเค จะชิมมันนิ่มๆดีไหมคะมันจะรสเมื่อกี้นี่มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยสุกใช่ไหมคะ มันกำลังพอดีถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการอ้วนมากเราก็กินขนาดนี้พอดีค่ะแต่ถ้าเราต้องการ ถ้าสุกมากน้ำตาลมันก็จะมากเป็นเรื่องปกตินะคะถ้าสมมุติว่าไม่ค่อยสุกเนี่ย ไม่อ้วนแน่นอนค่ะ เพราะว่า น้ำตาลมันก็คงจะไม่เยอะความหวานก็จะรู้แตกต่างกันเลยนะอันเฮิมกับอันบ่เฮิมความหวานมันต่างกันค่ะ อันอันสุกกับอันไม่สุกอันสุกพอดีอันสุกมากอันนี้ถ้ามันเละมากเละนะคะเขาเรียกเละไหม อันนี้สุกหน่อยเนี่ยความหวานมันจะต่างกันนะคะกินเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยว่าจะมาไม่กี่นาที เนี่ยค่ะอันนี้มันจะนิ่มๆหน่อยเนาะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยความหวานมันก็จะต่างกันเนาะ นะ อืม ไทยรัฐชอบหวานขนาดนี้ <laughs> เมื่อกี้มันไม่ค่อยหวานแต่มันอร่อยนะคะแต่มันด้วยความที่มันสุกขนาดนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยสุกอันนี้สุกเพราะเฮิมเป็นมั้งค่ะ อันนี้สุกเละสุกสุกยังไม่ทันเละเกือบเละแหละ ความหวานมันจะต่างกันถ้าใครไม่อยากอ้วนก็กินแบบแข็งๆ ลองลงมาก็ประมาณนี้ค่ะชิบานะ เพราะว่าปริมาณนั้นเวลาเรากินแต่ละรสมันต่างกันนะคะเนี่ย อันนี้มันก็จะจืดหน่อย ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อันนี้ก็จะหวาน ขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนี่ยมันมีระดับของมัน นะแล้วก็อันนี้ถ้ามันสุกมากกว่านี้มันจะหวานไปอีกนะคะมันจะแตกต่างกันไป อืมอันนี้ก็อร่อย โอเคนะคะ มาชิมให้ดูเฉยๆมันกินทุเรียนโชว์นะคะพูดง่าย กับข้าวกับปลาฮะไม่ได้กินโชว์ค่ะแต่ว่า ทุเรียนผลไม้กินโชว์ สองวิวก็เอาหนึ่งวิวก็เอา ขอบพระคุณนะคะที่มาดู Thairat K สองล้านวิวเนี่ย <laughs> ขอสองล้านวิว <laughs> โอเค แค่นี้แหละค่ะแค่มาโชว์ทุเรียนที่ซื้อมาอร่อยแล้วไปซื้อได้อีกนะคะรีบไปซื้อนะคะยังมีเยอะนะคะร้านน้องอ้อนนะคะอยู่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 รีบรีบไปซื้อเลยค่ะ รีบไปซื้อเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเราไปซื้อหมดนะ <laughs> โอเคนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะอร่อยค่ะ ขนาดหน้านี้ยังอร่อยเลย อร่อยอยู่นะคะ รีบไปซื้อนะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่